โอเคครับ เรามาถึงหัวข้อต่อไปครับ หัวข้อที่ 10.2 10.2 ชื่อมันว่า คู่กรดเบส คู่กรดเบสเนี่ย อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าเขาเอานิยามเบิร์นสเตดของ โทษทีเขาเอานิยามกรดเบสของเบิร์นสเตดลาวรีมาคุยกัน โอเคไหมครับ เข้าใจความหมายไหม ทฤษฎีกรดเบสมี 3 ท่านใช่ไหม มี 3 มีอาร์เรเนียส เบิร์นสเตดลาวรีแล้วก็ ลิวอิสแต่เวลาเขาคุยกันเรื่องคู่กรดเบสเนี่ยเขาจะคุยกันในนิยามของ เบิร์นสเตดลาวรีนะครับโอเค ทีนี้ ให้นักเรียนจำไว้ว่า อย่าสับสนนะ คู่กรดเขาถามหาคู่กรด แสดงว่าสารนั้น คำตอบมันเนี่ยก็คือตัวที่จะให้โปรตอน คู่กรด โอเคไหมฮะ เข้าใจความหมายไหม กรดมันคือสารที่ให้โปรตอนเบสคือสารที่รับโปรตอน แสดงว่าถามหาคู่กรดก็คือสารถามหาตัวที่จะให้โปรตอน คู่เบสก็คือถามหาตัวที่จะรับโปรตอน แต่เวลาเราไปหาคำตอบเนี่ย มันจะมีวิธีการนะฮะ หลายคนชอบสับสน สับสนแล้วโดนอะไรครับ โดนสับศอกไม่ใช่ ล้อเล่นดูนะครับ ดูตัวอย่างนี้ฮะ ตัวอย่างนี้เนี่ย ดูยังไงฮะ ขอลบออกก่อนนะ เพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้น ขออนุญาตลบตรงนี้ก่อน โอเคนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย นักเรียน โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าคู่ไหน อันไหนคู่ไหนใช่ไหม เงยหน้าดูครับ รู้ไหมครับว่าอันไหนคู่ไหน สารไหน รู้ดูจากธาตุที่เหมือนกันใช่หรือไม่ ขออภัย เมื่อกี้ยังไม่ได้กดปากกานะฮะ โอเคนะครับ แบบนี้ฮะ เรารู้อยู่แล้วแบบนี้ อันนี้คือเรารู้ด้วยธรรมชาติ อาจจะไม่ธรรมชาติก็ได้ก็คือดูธาตุที่อะไรกันครับ เหมือนกัน ทีนี้พอเรารู้เสร็จปุ๊บ แน่ๆ เราต้องหาตัวที่ให้โปรตอนและตัวที่รับโปรตอนเรารู้ยังไงอาจารย์อันไหนให้ไหนรับ ก็เป็นดูสิครับ อันดับแรกเลย HF ไฮโดรเจนมีเท่าไหร่ครับ อันนี้ไฮโดรเจนมีเท่าไหร่ครับ แสดงว่ามันให้หรือรับครับ มันให้เขาไปหรือรับมาเพิ่ม ให้เขาไป นี่ไงมันง่ายแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ มันให้เขาไป เพราะไฮโดรเจนมันลดหรือมันเพิ่ม มันลดหรือมันเพิ่ม มันลดสิไฮโดรเจนจาก1เหลืออะไร เหลือ0ไม่มีแสดงว่า มันให้ไฮโดรเจนไอออน หรือโปรตอนไปโอเคไหมครับน้ำ จากเดิมที่มีไฮโดรเจนเท่าไหร่ครับ เป็นไฮโดรเจนเท่าไหร่ครับ จากประจุ0เป็นประจุ แสดงว่ามันรับอะไรมา รับโปรตอนมาหรือไฮโดรเจนไอออนมาใช่หรือไม่ใช่แสดงว่าตัวนี้เป็นตัว ให้ตัวนี้เป็นตัว รับเขียนได้ยังทีนี้ว่าไหนเป็นกรดเป็นเบส เสร็จปุ๊บเราก็เขียนตัวที่ให้เป็นอะไรครับ เป็นกรด ตัวที่รับเป็นอะไรครับ โอเคไหม คู่ของเขา ทีนี้ถาม เรากำลังเรียนเรื่องคู่กรดคู่ เบส คำถามคือ คู่เบส ปากกาไม่ค่อยออกของ HF คืออะไรครับ คืออะไรครับ คือ ฟลูออ ไรด์ไอออน เพราะตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นกรดตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นเบสซึ่งเราอยู่อะไรกัน อยู่คู่กัน โอเคไหมฮะ สังเกตเส้นไหมฮะสังเกตเส้นไหม สังเกตเส้นไหมครับ เส้นมันเชื่อมหากันใช่ไหมครับ คู่นี้จึงเรียกว่าคู่กรด คู่กรดเบส โอเคไหมครับผ่านไหม ผ่านไหม ต่อไปครับคำถามต่อไป คำถามต่อไปถามว่า คู่ กรด ของ H2O คืออะไรครับ คืออะไรครับ H3O บวกมันชื่อว่าไฮโด เนียม ไอออนนะครับไฮโดรเนียมไอออน โอเคไหมครับตัวนี้เป็น อะไร คู่มันต้องเป็นกรด โอเคไหมครับตัวนี้คือคู่กับอะไรครับ คู่กรด เบส นะฮะโอเคนะครับ เราสามารถเขียนสลับกันได้ไหม
ได้
ถามคู่เบสของจากนั้นถ้าจะสลับก็เป็นคู่กรดของอะไรครับ สลับได้ไหมฮะ สลับได้ไหม
ได้
ตัวนี้มีฤทธิ์เป็น กรดเขาถามหา
เบส
ซึ่งมันนี่ไงตรงนี้เขาถามหาเลยครับ ถามหาเบสตัวนี้มีฤทธิ์เป็น เบสเขาถามหา กรด โอเคไหม โอเคไหมครับ มีหลายคนประมาณ 30-40% น่ะที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ที่สับสน โอเคนะ ถามหาคู่เบสแสดงว่าสารที่เขาให้มาคือกรด นี่คือตัวเนี้ย คู่เบสของกรดตัวเนี้ย คู่กรดของเบสตัวนี้โอเคไหมครับ เก็ตไหมครับ นะทีนี้อีกตัวหนึ่ง ที่จะเป็นเทคนิคให้พวกเราได้ มาดูเทคนิคนะทีนี้นะเมื่อกี้เรียนไปแล้วเข้าใจไปแล้วทีนี้ทำยังไงมันถึงจะจำได้ง่ายขึ้น วิธีการจำคืออะไร มีไหมเนี่ยอันนี้เขาให้ตัวอย่างมาตัวอย่างไม่เป็นไรเก็บไว้ ในนี้มีไหมฮะเทคนิคการจำไม่มีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนเทคนิคการจำให้ เทคนิคการจำคืออะไร เทคนิคการจำคือ เขาถามหาคู่เลยครับ ปากกาก็ไม่เคยออก ซื้อใหม่ คู่กรดของอะไรครับ ของจุดจุดจุด แสดงว่า คำตอบที่ได้ คืออะไรครับ เป็นคู่กรดแสดงว่าไฮโดรเจนต้องมากหรือน้อย เขาถามหากรดแสดงว่าต้องเป็นกรดใช่ไหม กรดไฮโดรเจนต้องมากหรือน้อย เธอต้องบวกไฮโดรเจนเข้าไปนะฮะ แล้วก็บวกอะไรเข้าไปด้วย ประจุเข้าไปครับ นี่เป็นเทคนิคการจำนะฮะคู่กรดเนี่ยไฮโดรเจนต้องมากนะเพราะกรดมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ให้มันต้องมีมากกว่าเขามันถึงจะให้เขาได้ ส่วนคู่เบสเป็นยังไง มันรับแสดงว่าไฮโดรเจนเป็นยังไงครับ คู่เบสของ จุดจุดจุด คือ เอาสารนั้นมาทำอะไรครับ มาหักอะไรออก มาหักไฮโดรเจนและประจุออก โอเคไหมครับถ้าไม่เชื่อเธอลองย้อนกลับมาดูในสมการที่ครูให้เป็นตัวอย่างนี้ ดูนะ ตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นเบสใช่ไหมครับ คู่กรดของเขาคืออะไรครับ สังเกตครับไฮโดรเจนเพิ่มขึ้นไหมครับ ตามที่บอกไหมครับ เก็ตไหมครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับ คู่เบสของเขาคืออะไรครับ ไฮโดรเจนลดไหมครับ นี่คือเทคนิคการจำครับ โอเคไหมครับ ถามหาคู่กรดไฮโดรเจนจะเพิ่มขึ้นประจุจะเพิ่มขึ้นถามหาคู่เบส ไฮโดรเจนจะลดลงประจุจะลด ลงครูถามครับ คู่ กรด ของ H2O คืออะไรครับ ไฮโดรเจนต้องมากหรือน้อยครับ ไฮโดรเจนต้องมากนะครับเพราะพร้อมที่จะให้เป็นกรดคือ จาก H2 เป็น H3 O จากประจุ0เป็นประจุ บวกมันก็คือไฮโดรเนียมไอออนโอเคไหมครับ ไม่ใช่นักเรียนนึกจะเขียนธาตุไหนมาก็เขียนนะ ธาตุพวกนั้นมีอยู่จริงนะมันถึงจะเขียนได้นะครับ คู่ เบส ของอะไรครับ ของ H2O แสดงว่าเป็นคู่เบสเนี่ยไฮโดรเจนลดลงหรือเพิ่มขึ้น ลดลงมันคืออะไรครับ O H ลบ โอเคไหมครับ ผ่านไหมเรื่องนี้ มีใครสงสัยครับ ไฮดรอกไซด์ไอออนครับ มีใครสงสัย ไม่ส่งแล้วนะ ทำเป็นนิ่ง แหม ตอนสอบเราทำเป็นเอ้ย อ่ะโอเค คำศัพท์ที่ควรรู้ครับนอกจากคู่กรดเบสมีคำศัพท์ที่ควรรู้นะครับ คำศัพท์แรกคือกรดอะไรครับ monoprotic mono แปลว่า mono แปลว่า1นะครับ protic ก็คือโปรตอนนะครับ monoprotic ก็คือมีโปรตอนอยู่กี่ตัว1นะครับก็คือมันแตกตัวให้โปรตอนเนี่ยนะครับได้1นะฮะโอเคนะครับส่วน poly แปลว่า poly แปลว่ามาก di ดิแปลว่า2 mono di tri เราท่องแล้ว นะ poly แปลว่ามากแสดงว่าให้โปรตอนมากกว่า1โอเคนะครับตอนนี้เรามีกรดโมโนโปรติกและกรดโพลีโปรติกไปดูตัวอย่างครับ โมโนโปรติกเช่น นี่ฮะโมโนโปรติกสังเกตมันมีไฮโดรเจนกี่ตัว2ตัวก็จริงแต่มันให้ได้แค่กี่ตัว จำดีๆนะอันนี้เป็น คือตัวเนี้ยหลายคนจะชอบสงสัย ตัวนี้นะฮะ หมู่ฟังก์ชันหรือหมู่ที่เกิดปฏิกิริยามันอยู่ตรงนี้นะ หมู่ที่มันเกิดปฏิกิริยามันคืออยู่ตรงนี้นะฮะ อันนั้นตัวที่เกิดปฏิกิริยาคือไฮโดรเจนตัวนี้ นะที่จะแตกตัวนะครับ อันนั้นมันมีแค่ไฮโดรเจนที่จะแตกตัวเป็นโปรตอนนี่คือตัวเดียวตัวนี้นะครับมันจึงกลายเป็นกรดอะไรครับ โมโนโปรติกแต่เราเห็นไฮโดรเจนกี่ตัว
สอง
บางคนจะมองว่าเป็นโพลีโปรติกไม่ได้ไม่ใช่นะฮะโอเคไหมครับมันเป็นแค่โมโนโปรติก ผ่านนะครับ ต่อไปครับ โพลีโปรติกนี่คือพวกโพลีโปรติกครับ พวกไฮโดรเจนห้อยติดกับตัวเลยแบบนี้ นะครับ H ห้อย 2S H ห้อย 3 PO4 นะครับ ไฮโดรซัลฟูริก วิธีการอ่านชื่อ ถ้าเป็นพวกนี้ ล้อมรอบเลยเยอะแบบนี้ ดูดีนะครับเงยหน้าขึ้นมาดู ถ้าเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจนถูกล้อมรอบเยอะๆแบบนี้ นะครับเอาตัวกลางเนี่ยอ่าน ฟอสฟอริก โอเคไหมครับ อ่านว่าฟอสฟอริก อ่านให้ฟังหน่อย ตัวกลางมันคืออะไรครับ ตัวกลางมันคืออะไรครับ ไนโตรเจนอ่านว่า ไนตริก โอเคไหมฮะ กรดไนตริก กรดฟอสฟอริกกรดไนตริก ต่อไปครับ อะไรอยู่ตรงกลางล่ะครับก็อ่านสิ
ซัลฟิวริก
ซัลฟิวริกโอเคไหมครับ ประมาณนี้โอเคไหม โอเคไหมครับ คือเราต้องจำ พวกหลักๆพวกสระอีกไว้ เพราะอะไรเพราะมันมีบางกรณีที่ออกซิเจนมันลดลง นะครับ พวกธาตุอื่นลดลงแล้วมันจะอ่านเป็นลัส ฟอสฟอริกมันลดลงก็จะเหลือฟอสฟอรัส ลัส ไนตริกก็จะเป็นไนตรัส นะครับซัลฟิวริกก็จะเป็นซัลฟิวรัสนะครับดังนั้นพวกเราต้องจำพวกนี้ให้ได้ นะครับฟอสฟอริกไนตริกซัลฟิวริกคาร์บอนิกพวกนี้นะครับโอเคนะครับ ผ่านนะ อันนี้คือพวก แต่ว่าในไนตริกเนี่ย ไนตริกไม่อยู่ในกลุ่มของโพลี โปรติกโอเคไหมครับ อันนี้เขียนให้ดูเฉยๆวิธีการอ่านชื่อโอเคไหมครับ โอเคนะขออนุญาตลบตรงนี้ออกนะครับ การอ่านชื่ออ่านตัวที่อยู่ตรงกลางนะฮะอ่านไม่ยาก โอเคนะครับผ่านนะครับ สุดท้ายและสุดครับก่อนที่จบหัวข้อนี้คือ คำศัพท์อีกคำศัพท์หนึ่งคือ สารแอมโฟเทอริก นี่ข้อที่อะไรถึงข้อที่10เดี๋ยวที่ครูถาม คือสารที่เป็นได้ทั้ง กรดและเบสหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันให้โปรตอนก็ได้รับโปรตอนก็ได้ นะฮะ เช่นอะไรบ้าง นี่ตัวอย่างเลยครับ H2PO 4ลบ เฮ้ยอาจารย์คะทำไมต้องมี PO 4ลบ HS ลบทำไมต้องมีลบ ไม่มีลบได้ไหม โดยธรรมชาติแล้วพวกนี้ถ้าไม่มีลบเนี่ยมันจะรับโปรตอนไม่ได้ นะฮะอันมันต้องเวลามันเกิดมันถึงมีลบ ดูตัวอย่างเช่นครับ เงยหน้าดูครับดีๆครับ อันนี้ครูเขียนสารเริ่มต้นมันก่อนนะ อันนี้คือสารเริ่มต้นมันใช่ไหมฮะ ไฮโดรซัลฟูริก อันนี้คือสารเริ่มต้น เริ่มต้นปั๊บมันบวกกับน้ำ ปึ๊บ สมมุติน้ำให้โปรตอนมาฝั่งนี้ สมมุตินะ แต่ปัญหาคือมันไม่มีจริง มันจะเกิดแบบนี้ไม่ได้ ดูนะครับ มันจะเกิดตัวนี้ไม่ได้นะ แบบนี้ มีไหม แบบนี้ไม่มีนะฮะ เก็ตไหม คือมันทำหน้าที่เป็นอะไรไม่ได้ เป็นเบสไม่ได้ แต่มันทำหน้าที่เป็นอะไรได้ เป็นกรดแสดงว่ามันมีหน้าที่อะไรครับ มันมีหน้าที่ให้ได้ ให้มาปั๊บมันก็จะเหลืออะไรครับ H S ลบโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ บวกด้วย H 3 O บวก โอเคไหมครับ ตัวนี้เป็น กรดตัวนี้เป็น เบส ถามว่าตัวนี้เป็นเบสได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันเกิดขึ้นจริงได้ไหมแบบนี้ ไม่มี โอเคไหมครับแสดงว่าสารนี้เป็นได้แค่กรด ผ่านไหมครับผ่านไหมครับ แต่พอเอาตัวนี้มา ดูนะตัวนี้มาตรงนี้นะ สังเกตครับมันให้โปรตอนมาอีกรอบหนึ่ง ให้มาอีกรอบหนึ่ง ให้มาฝั่งน้ำเนี่ยนะ จากไฮโดรเจน1เหลือไฮโดรเจนไหมตอนนี้ ไม่เหลือจากประจุลบ1มันให้เพิ่มเข้าไปอีก1เป็นลบ2โอเคไหมครับแสดงว่าตัวนี้ทำหน้าที่เป็นกรด ทีนี้ครูก็จะเขียนสมการที่มันจะทำหน้าที่เป็นเบสบ้าง นะดูครับ ดูนะฮะดูดีนะฮะ ปึ๊บดูครับดูเงยหน้าดูจะได้เข้าใจครับ ตัวนี้ ให้ย้อนกลับมาครับ พอให้ย้อนกลับมาปั๊บจาก H ก็จะกลายเป็น H เท่าไหร่ครับ จาก H 1เป็น H เท่าไหร่ครับ H 2 S ก็คงที่ จากเดิมติดหนี้1รับเงินมาเพิ่มอีก1เป็น มันติดหนี้1รับเงินมาเพิ่มอีก1เป็น0แสดงว่าไม่มีใช่ไหมไม่เขียน บวกด้วย O ตัวนี้เหลือ O เลยครับ OH ลบ โอเคไหมครับ อันนั้นตัวนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรครับ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น เบส โอเคไหมครับสังเกตว่าตัวนี้ ให้โปรตอนก็ได้ตัวนี้เป็นอะไรครับ รับโปรตอนก็ได้ แสดงว่าเป็นได้ทั้ง กรดและเบส ผ่านไหม ผ่านไหมฮะ
เพราะว่าอันสับสนครับนิดนึงครับ
ว่า
บางอันที่ว่า H2O แล้วมันเป็น OH นะครับความหมาย คือมันคือสลับกันนะครับ
อ๋อทำไมมันสลับกันใช่ไหม
ครับ
เขาก็เขียนตามนั่นเฉยๆหรอกนะครับมันไม่เป็นไรนะครับ เขียนตามหลักการของเขาเฉยๆนะครับเขียนตามหลักการเขาเฉยๆนะครับ ครูแยกให้ดูครับ เพื่อนสงสัยอย่างเงี้ย ดูนะฮะ น้ำโมเลกุลของน้ำมันอยู่อย่างนี้ ออกซิเจนอยู่หมู่ไหน ออกซิเจนอยู่หมู่ที่ โอซันเซเทโพโลออกซิเจนอยู่หมู่ที่ ลิโซบลูซิฟายเบเมกาสตอนออกซิเจนอยู่หมู่ที่ โอ้ พระเจ้า จะได้ริบเกียรติ4คืนนะครับ ออกซิเจนอยู่หมู่ไหนครับ อ้าวไม่รู้จักออกซิเจนหรือลูก รู้ไหม ออกซิเจนอยู่หมู่ไหน หมู่ที่ 6แสดงว่ามันมีอิเล็กตรอนล้อมรอบเนี่ย6อิเล็กตรอน เวเลนอิเล็กตรอนนะฮะ6อิเล็กตรอน แต่มันถูกไฮโดรเจนมาจับกี่อะตอมครับ2อะตอมมันก็จะอย่างนี้ โอเคไหมฮะ อันนั้นมันจะเหลือคู่อิเล็กตรอนกี่ตัว2คู่ใช่ไหมฮะ4อิเล็กตรอนเนี่ย2คู่ทีนี้เวลามันเกิดปฏิกิริยาเนี่ย นะฮะมันก็จะดึงออกไป กี่ชุด1ชุดมันก็จะเหลืออะไรครับ เหลือ O H เวลามันดึงมันไปมันดึงเอาข้างไหนไปก็ได้ใช่หรือไม่ แต่เวลาเราเขียนเราก็เขียนเป็นอะไรครับ แบบนี้ออกมานะครับ OH ลบเป็นไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ ตามนี้เนาะ ทีนี้สรุป นะครับสรุปเดี๋ยวสรุปให้ฟัง โอ้เยอะมากเลย เดี๋ยวขออนุญาต รู้สึกจะ error โอเค ขอแยก ออกมานะฮะ นี่นะครับ สรุปนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย ดูตามอย่าเพิ่งคุย ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยสารที่มีฤทธิ์เป็นได้ทั้งกรดและเบสเนี่ยมันจะมีอะไรครับ จะมีลบ แสดงว่ามันให้โปรตอนเข้าไปแล้วครั้งหนึ่งใช่หรือไม่ใช่ไหมครับแสดงว่ามันพร้อมที่จะอะไร
รับ
พร้อมที่จะรับเพื่อเป็นเบสใช่ไหม ใช่ไหมครับ ลองดูดีนะ อีกอย่างหนึ่งนะที่เราควรรู้จัก ที่เราควรรู้นะครับ หนึ่ง มันจะมีประจุลบ เพื่อกลายเป็นอะไรครับ เบสไว้อะไรครับไว้รับสองมันจะมีอะไรครับ มีโปรตอนเหลืออยู่เพื่อเอาไว้อะไรครับ เอาไว้ให้ เก็ตไหม ถ้ามันเป็น S ห้อย2ลบ แบบนี้รับได้แต่มันให้เขาได้ไหม ไม่ได้เพราะมีไฮโดรเจนเหลืออยู่ไหม ไม่เห็นไหม มันเป็นได้แค่เบสแต่มันเป็นกรดได้ไหม ไม่ได้ เห็นไหมครับนี่คือข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตอันนี้ก็เหมือนกันสังเกตไหมฮะมีเลยครับ ขออภัย มีประจุลบเพื่อเป็นอะไรครับ เพื่อไว้ รับซึ่งแสดงความเป็น เบส มีไฮโดรเจน เพื่อไว้อะไรครับ มีโปรตอนเพื่อไว้ให้เพื่อแสดงความเป็น กรดอันนั้นมันจึงเป็นได้ทั้งกรดและ เบสแต่มีตัวหนึ่งครับที่แปลกกว่าเพื่อน จำไว้เลยนะ ตัวนี้ แปลกไหม กรณีมันเป็นกรดมันให้เขาไปใช่ไหมฮะ มันให้เขาไปมันเหลือเป็นอะไรครับ OH อะไรครับ OH ลบ กรณีมันเป็นเบสมันรับเขามา มันกลายเป็น H3O บวก เห็นไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นกรดหรือเป็นเบสครับ มันก็ขึ้นอยู่กับสภาวะใช่ไหมครับว่าน้ำเป็นกรดหรือเป็นเบส โอเคไหมครับอันนั้นแล้วก็ดูด้วยนะฮะ ไว้เป็นข้อคิดไว้ โอเคมีอะไรสงสัยครับ ไม่มีค่ะมีแต่หนูจะไปซ้ำราคาทีเนี้ย แหมสอนไปปุ๊บเข้าใจหมดเลย เวลาสอบเป็นไงครับ ก็ทำได้หมดเลยใช่ไหมครับ <laughs> โอเคครับอันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับหัวข้อที่2นะครับ 10.2 คู่กรดเบสนะครับ